ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผม Fiw เองนะครับก็วันนี้นะครับได้ของมาใหม่นะครับก็ ไอเทมของสุดวิเศษจากเรื่อง มหาเวทผนึกมารนะซึ่งผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วเพราะเดาจากปกคลิปนะก็นั่นก็คือนิ้วของเรียวเมนสุคุนะนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นงานจีนนะ เป็นงานจีนนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ164 บาท ใช่164 บาทนะซึ่งไอตัวนี้ผมสั่งไปตั้งแต่ช่วงได้ไอ ตัว Figuarts ของตัว อิตาโดริยูจิไปก็รีวิวไปคลิปที่แล้วนะก็ลองไปหาดูได้นะก็สั่งมาเกือบ เวลาไล่เลี่ยกันของก็เพิ่งได้วันนี้นะก็นานเอาเรื่องอยู่นะก็ อย่างที่บอกครับไอ้เจ้าตัวนี้เป็นงานจีนนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีกล่องนะ มันไม่มีกล่องแล้วก็ไม่มีของแถมอะไรนอกจากตัวนิ้วเปล่าๆมาเลยนะครับซึ่ง นะคลิปนี้อาจไม่มีการรีวิวอะไรมากก็จะให้ดูรายละเอียดของงานจีนตัวนี้นะครับก็นะ ก็เผื่อจะเป็น พวก แนวคิดแบบ สำหรับใครที่คิดจะโมสีพวกอะไรอย่างงี้นะครับพวกสายโมสีพวกอะไรอย่างงี้ก็ นะแนะนำนะครับก็สำหรับตัวนี้ได้มาจาก Shopee นะครับราคาก็อย่างที่บอกครับ100 กว่าบาทไม่ถึง200นะรวมส่งรอของกันนานเอาเรื่องอยู่นะครับก็นะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวนิ้วสุคุนะนะครับเป็นตัวงานจีนก็รายละเอียดเนี่ยมันก็คล้ายๆกับของแท้ของ DX แหละครับ เจ้าตัวนี้นะครับตอนผมได้มาเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะไล่มันจะทำสีมาให้นะผมคิดว่ามันจะเป็นสีแดงเถือกไปเลยนะก็ นะตอนได้มาก็ดีใจหน่อยนะครับเพราะว่ามันทำสีมาให้นะครับเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับมันก็จะไล่ เห็นไหมมันก็จะเป็นสีแดงไล่เฉดสีดำนิดนึงแล้วก็มานะมันก็มีการทำสีแซมๆมานิดนึงนะแต่อาจจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็การดีไซน์ลักษณะรูปนิ้วนะครับมันก็เป็นรูปนิ้วเลยแหละ นะก็จะมีเป็น เหมือนรูปหน้า นะไม่รู้ทำไมนะผมมองว่ามันคล้ายๆรูปหน้านะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่ามันเหมือนเป็นรูปหน้า นะแล้วก็จะมีเป็น ไอ้นี่อะไรไม่รู้นะครับเหมือน คล้ายๆรากไม้นะ นะครับก็จะมีอยู่2จุดคือตรงส่วนนี้กับส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนเล็บนะครับผมตอนสั่งมาเนี่ยทำใจไว้เลยว่าสีมันต้องมีเลอะแน่นอนครับแต่ตอนได้มามันไม่มีเลอะนะ ดูดิ อันนี้ค่อนข้างดีนะครับก็ตัวที่ผมได้มานะครับวัสดุเนี่ยมันเป็นยางไปเลยยางแข็งๆนะครับแล้วก็ มีน้ำหนัก นะคือเป็นยางตันๆไปเลยแล้วก็ขนาดของมันเนี่ยก็คือ1:1ก็คือขนาดเท่านิ้วจริงนะก็ สำหรับใครที่เป็นพวกสายคอสเพลย์หรือพวกอะไรอย่างนี้ก็ผมว่าน่าจะจัดมาได้นะครับเพราะว่า นะอย่างที่บอกเป็น1:1นะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับขนาดนิ้ว นิ้วของผมนะครับ เห็นไหม คือขนาดมันก็เท่ากันเลยนะครับ ก็ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ พวกรายละเอียดอะไรเนี่ยมันผมเคยดูของชาวต่างชาติเขารีวิวอยู่นะครับ เป็นตัว นิวสุคุนะของแท้เนี่ยมัน ของแท้กับของจีนที่ผมสั่งมามันแตกต่างกันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เพราะว่าของแท้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคย ซื้อนะนิวสุคุนะงานแท้เนี่ยผมสั่งมางานจีนก็คือไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเท่าที่ดูนะครับของงานแท้เนี่ยมันจะมาเป็นกล่องเลยนะ เป็นกล่องบรรจุเหมือนใน ซีรีส์เหมือนในเรื่องเลยนะ คือเป็นกล่องคล้ายๆกล่องไม้เนี่ยแล้วก็จะมีเป็นผ้ายันเนี่ย เป็นซีลอีกชั้นหนึ่งนะก็จะเหมือนในเรื่องเลย แล้วก็ของงานแท้เนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์ ลายบนหน้าของสุคุนะถ้าใครเคยดูก็จะรู้ว่าเป็นลายยังไงนะก็เป็นลายเป็นสติกเกอร์มาให้แปะให้เอามาเล่นได้นะก็ของแถมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับตัวใครที่คิดว่าอยากจะซื้อของแท้เนี่ยราคามัน พันกว่าๆนะครับราคาไม่ได้แรงเลยขนาดนั้นนะ กำลังดีนะครับ ก็รายละเอียด สำหรับเจ้าตัวนี้นะ คลิปรีวิวสั้นๆไม่มีอะไรมาก นี่เลยครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าพวกงานของงานแท้นะว่าวัสดุมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่เจ้าตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยคือวัสดุมันไม่ได้กองแกงเลยนะฟังเสียงเอา เนี่ยวัสดุมันไม่ได้กองแกงไม่ได้อะไรคือค่อนข้างมีน้ำหนักเลยแหละแต่ของผมเนี่ยเล็บมัน โค้งนิดนึงนะแต่ก็ดัดได้แหละนะครับเพราะดัดได้อยู่สำหรับใครที่เล็บมันโด่งขึ้นไปเลยผมเคยเห็นอยู่นะครับ คือที่มันเล็บมันโด่งขึ้นไปเลยก็หาไดร์เป่าผมมาเป่าแล้วก็ดัดได้นะครับก็เจ้าตัวนี้ผม คงไม่ดัดไม่อะไรมันหรอกครับเพราะว่า ก็กำลังดีแหละ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับลองไปหาซื้อกันได้นะซึ่งเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกครับผมสั่งมา ก็นานแล้วล่ะผมก็จำชื่อร้านไม่ได้แล้วล่ะก็ นะราคาก็อย่างที่บอกครับไม่ถึง200ครับประมาณ150-60ได้นะครับถ้าที่จำได้แต่น่าจะ164บาทนี่นะครับก็ นะช่วงนี้ผมก็สั่งของไปหลายอย่างด้วยก็เดี๋ยวจะทยอยเอามารีวิวให้ดูนะครับถ้าของมาส่งนะครับก็นะขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่าของจะมาส่งตอนไหนนะครับ <coughs> ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับก็ นะมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ผมก็อยากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะเผื่อใครที่คิดอยากจะเก็บแต่งบมีไม่ถึงก็งานจีนก็ลองได้ครับก็เอามาทำสีมาอะไรก็กำลังดีเลยครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ